สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์พี่น้อง ข้อยบ่ได้หยุดงานดอก เดือนนี้ข้อยบ่ได้หยุดเลย ที่จริงข้อยหยุดวันจันทร์มื้ออื่นพี่น้อง ข้อยหยุดงานมื้ออื่น แต่ว่ามื้ออื่นข้อยก็สิไปเฮ็ดงานคือเก่า เดือนนี้ข้อยเฮ็ดงาน 31 วันพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิบ่ได้กินข้าวเด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้กินข้าวดอก มื้อนี้ข้อยสิพามาแต่งห่อข้าวไปกินหม่องเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ แต่งห่อข้าวไปกินหม่องเฮ็ดงานนั่นล่ะ เพราะว่ากับข้าวอยู่ที่ทำงานน่ะ บ่แซ่บ บ่แซ่บพี่น้องเนาะ บ่ค่อยแซ่บปานใด หรือว่าข้อยเบื่ออาหารก็บ่รู้เนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยสิพาแต่งห่อข้าวไปกินหม่องเฮ็ดงาน ห่อข้าวก็บ่มีหยังดอก ไส้กรอก 1,000 ปีพี่น้อง <laughs> ไส้กรอก 1,000 ปีข้อยซื้อมาจากบ้านน่ะ ข้อยฟรีซไว้ 3-4 เดือนแล้วพี่น้องน่ะ บ่รู้ว่ามันสิกินได้บ่ ไส้กรอก 1,000 ปีพี่น้อง รื้อตู้เย็นออกมา ข้อยเสียดายมัน ข้อยสิเอามาทอดไปกินนี่หลายเติบ ก็สินึ่งข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ต้มหน่อไม้ แล้วก็ลวกผัก ดอกผักกาดกระจ้อนนะพี่น้อง กินส่ำนี้แล้วก็ตำแจ่วปลาแดกไปกินพร้อมพี่น้อง ไป เฮา ข้อยสิพาห่อข้าวไปกินหม่องเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยเอาข้าวใส่หวดกันพี่น้อง เห็นบ่ สิพาแต่งห่อข้าวไปกิน เดี๋ยวนึ่งข้าวกันพี่น้องเอ้ย นี่ นึ่งข้าวเหนียวไปกินเอามื้อนี้ นึ่งข้าวเหนียวไปกินนะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวก็หลายเติบ ข้อยมาไว้แต่มื้อคืนแล้ว ข้าวเหนียวก็ได้ นี่แม่หวด หวดกับหม้อนึ่งน้อย หวดน้อย <laughs> หวดน้อยเฮ็ดลิกจิกอยู่พี่น้อง เอ้า นี่แม่ ข้อยสิพานึ่งข้าวเหนียวเห็นบ่ ข้อยสิพานึ่งข้าวเหนียวไปกินพี่น้อง เปิดแก๊สกัน นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดไส้กรอก ทอดไส้กรอกแล้วก็ตำแจ่วปลาแดกแล้วก็ลวกผักส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ เมนูง่ายๆ เอา แซ่บกว่าซื้ออีก เดี๋ยวข้อยเตรียมกระทะก่อน นี่แม่ ไส้กรอก น้ำมันใส่พร้อม ทอดไส้กรอกเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่น้ำมันหลายเติบ ให้มันท่วม ใส่เบิดนี่ล่ะ เอา ทอดไส้กรอกพร้อม ไฟอ่อนๆเนาะทอดไส้กรอกพี่น้อง ไฟแห้งบ่ได้ ตะหลิวข่อยอยู่ใส่ดอกเดี๋ยวเด้อหาตะหลิวก่อน ทอดไส้กรอกไปกินหนึ่งเข่าพร้อมพี่น้องเอ้ย อ่ะปิดฝาก่อน ทอดไส้กรอกไปกินพร้อม สิพาแตงห่อข้าวไปกินพี่น้องเอ้ยทุกข์ยากลำบากมื้อหยุดก็บ่ได้หยุดนำเขานะพี่น้องเนาะเดือนหาเงินก็ต้องหาเงินนะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ ส่วนมากพี่น้องเขาก็สิหยุดกันข้อยก็บ่ได้หยุดดอกพี่น้องเอ้ยทุกข์ยากลำบากหลายจักว่าสิหาเงินแนวใด จังสิได้เงินได้คำนะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยหาแนวคีบใส่อันนี้ก่อน พี่น้องนี่ ก็สิคีบไส้กรอกใส่พี่น้อง ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะพี่น้องเนาะ นี่ YouTube ข่อยก็อยากลงข่อยก็เลยมาหาพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาดอกพี่น้องเอ้ย YouTube ก็อยากลง แนวเฮาได้เฮ็ดแล้วเนาะเฮาก็อยากเฮ็ดต่อ เอาเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ เอา ทอดไส้กรอกทอดหลายอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าข่อยห่อไปกินข่อยสิบ่ซื้อกินเลยมื้อนี้ข่อยสิกินแต่แนวห่อไปนี่ล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ขอพี่น้อง ผู้ใดอยากไปกินนำข่อยก็ไปได้เด้อพี่น้องหม่องเฮ็ดงาน <laughs> บิ๊กซีบางพลีพี่น้อง นี่แม้หนึ่งเขาไว้หนึ่งเขากับทอดไส้กรอกแล้วเดี๋ยวก็สิมีต้มหน่อไม้พี่น้องนี่ ต้มหน่อไม้หม้อนึง แล้วก็ลวกผักกาดกระจ้อนพี่น้องแล้วก็ตำแจ่วปลาแดกเนาะ นี่แม่ เนี่ยก็ ไฟอ่อนๆพี่น้องบ่ต้องเปิดไฟแห้งมันสิแตกใส่เฮาเนาะ <laughs> นี่แหมพี่น้อง เอาบัดนี้ ข้อยก็สิทอดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ แนวเฮาบ่อยากข้าวอาหารอันตามสั่ง ข้อยเบื่อ เบื่อหน่าย กินหยังก็บ่แซ่บ คันแนวแจ่วปลาแดกนี่แนวแซ่บพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวข้อยเตรียมตัวอันตำแจ่วปลาแดกกันเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมตัวตำแจ่วปลาแดกกัน พี่น้อง <laughs> ข้อยกำลังนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง ข้อยสิพาตำแจ่วปลาแดกเนาะนี่ ใส่หมากพริก ใส่กระเทียมพี่น้อง พริกกระเทียมแล้วก็อันมะเขือเทศ นี่ ตำง่ายๆนี่แหละเนาะ ตำแบบลาวๆบ้านนอกบ้านนอกเฮานี่แหละพี่น้อง นี่แหม ตำแจ่วปลาแดก ข้อยก็สิใส่น้ำปลาแดกเนาะ แม่ลักษมีนี่ แซ่บลืมผัว นัวลืมกิ๊ก คือเก่า แม่ลักษมีเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยก่อน จัก 2 ช้อนก่อน เอาไปจ้ำนะพี่น้องเนาะ จ้ำกินกับลวกผัก สามรส ช้อนน้อยๆ นี่พี่น้อง บีบมะนาวหวดใส่จักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงนัว ผงชูรสนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ช้อนเดียวก็พอ ช้อนเดียวพูนๆก็พอ จักหน่อยเนาะ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะแจ่วปลาแดกข้อยง่ายๆ เสร็จแล้วข้อยก็สิห่อไปกินเด้บัดนี้ พี่น้อง แจ่วปลาแดก เห็นบ่ หอมๆ นี่ แจ่วปลาแดกข้อย เอ้า ข้าวข้อยก็สุกพอดีพี่น้อง ข้อยก็สิเอาข้าวใส่กล่องก่อน นี่ สุกแล้วข้าวก็ได้ นี่พี่น้อง ข้าวสุกแล้ว เฮาก็สิเอาใส่กล่องข้าว กล่องข้าวน้อยข้อยเนาะ นี่ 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 เฮาก็สิห่อไปกินเด้พี่น้อง บัดทีนี้ ให้อายมันออกจักหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้ย เหี่ย <laughs> นี่พี่น้อง ห่อข้าวก็หลายเติบเด้เนาะนี่เนาะ อิ่มอยู่ อิ่มสองคาบพุ้นล่ะเนี่ย แต่งห่อข้าวไปกิน เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำแจ่วปลาแดก ข้อยก็สิห่ออีกบัดนี้ ข้อยก็จะห่ออีกจักหน่อยนี่พี่น้อง ไส้กรอกข้อยทอดเสร็จแล้ว ห่อไส้กรอก ได้กล่องหนึ่งพอดี ห่อไส้กรอกไปกินมาเด้อ ผู้ใดสิกินข้าวนำข้อย ไปกินหม่องเฮ็ดงานเด้อ บิ๊กซีบางพลีเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหม ไส้กรอกเต็มกล่องพอดีเด้อนะพี่น้อง แซ่บๆ และแซ่บๆ นะพี่น้องเนาะ ของแซ่บบ้านเฮานี่ล่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเด้อ ข้อยเตรียมทีละอย่าง ทอดไส้กรอก ทอดไส้กรอกแล้วก็ต้มผักเด้อพี่น้อง ข้อยต้มผักไว้พร้อม เดี๋ยวข้อยคีบผักออกจากนี่กัน เห็นบ่พี่น้อง ต้มหน่อไม้ถิ่มไว้นี่ ข้อยก็สิคีบออก ต้มหน่อไม้พร้อม ข้อยหมุนไปหมุนมาเด้อกล้อง ข้อยขี้คร้านตัดต่อพี่น้อง <laughs> เนาะ นี่ต้มหน่อไม้จืดดีดี น่าสิเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนี่ หน่อใหญ่ๆ พี่น้อง หน่อใหญ่โพด โพดโพงหมกแตงพี่น้องเอ้ย มื้ออือหมกโตน <laughs> โพดโพคัก นี่พี่น้อง น้ำข้อยก็บ่ถิ่มดอก ข้อยลวกผักต่อเลย ลวกผักต่อเลย นี่เห็นบ่ ผักกาดกระจ้อน หมุนไปหมุนมาเนี่ยเด้อกล้องเด้อ ลวกผักกาดกระจ้อนต่อโลด เสร็จแล้วเด้ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคราวเดียวกันแล้ว เอา ลวกผักกาดกระจ้อน นี่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยเตรียมลวกผักกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเตรียมลวกผักก่อน พี่น้อง ข่อยเฮ็ดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยสิเตรียมตัวไปอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ นี่ห่อข้าวข่อยพี่น้อง กล่องข้าว <laughs> กล่องข้าวน้อย กินได้อยู่สองคาบ หมู่ก็สิได้กินนำพุ้นล่ะพี่น้อง นี่เอา อันนี้ไส้กรอก นี่พี่น้อง ไส้กรอกกล่องหนึ่งเนาะ กินง่ายๆ นี่ล่ะ เอา ไส้กรอก 1,000 ปี ต้มหน่อไม้พี่น้อง ถุงหนึ่ง คันซื้อก็สิ 50 60 พุ้นเด้นี่ถุงนี่พี่น้อง แล้วก็ลวกผักกาดกระจ้อน ลวกผักกาดกระจ้อน แล้วก็แจ่วปลาแดกถุงใหญ่พี่น้อง <laughs> มีส่ำนี้ล่ะแนวกินเนาะ กินง่ายๆ ไว้ ข่อยเบื่ออาหารตามสั่ง ไปรื้อของในตู้เย็นไปเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย นี่ เฮ็ดง่ายกินง่ายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข่อยก็สิไปเตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้มีเวลามาหากันเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยยาก เดี๋ยวนี้ข่อยยาก แต่ว่าข่อยก็พยายามหาเวลามาหาพี่น้อง เพราะว่าข่อยคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะ ข่อยก็ฮักซุคนเนาะพี่น้องเนาะ ตอบคอมเมนต์ช้าแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็สิไปหาสู่บ้านล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงข่อยก็สิมาตอบคอมเมนต์ให้คือเก่าพี่น้อง พี่น้อง มื้อคืนเนี่ยข่อยตอบคอมเมนต์ ข่อยนอนหลับ โทรทัศน์ก็บ่ได้ปิด ตื่นขึ้นมาตี 3 ไฟก็บ่ได้ปิดพี่น้องเอ้ย <laughs> หิวนอนหลายเนาะ ตอบคอมเมนต์ตั้งแต่เที่ยงคืน จั่งใดจั่งเผลอนอนหลับพี่น้อง เซิบไปหลับไปนะเว้ย ข่อยละอยากหัว <laughs> พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปฏิญญาพาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้อง ฮักกันแพงกันคือเก่า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ข่อยนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็สิไปหาซุคนคือเก่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ข่อยสิเตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ส่ำนี้ครับ บ๊ายบาย